พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่เกิดยากที่สุดนะบนโลกใบนี้หนึ่งคือการเกิดขึ้นเป็นมนุษย์สองรักษาชีวิตให้รอดไปจนถึงวันนี้ได้ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ทันเกิดก็ตาย บางคน1ขวบตาย2ขวบตาย3ขวบตาย4ขวบตาย บางคนไปถึง10ขวบก็จากกันไป อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมันยากมาก ต่อมาเมื่อเกิดรักษาชีวิตได้แล้วได้เกิดแล้วเนี่ยได้พบพุทธศาสนา เป็นของยากอันดับที่3เลยนะได้พบพุทธศาสนาได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วน้อมนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริง เราอาจจะพูดว่าในศาสนาพุทธเนี่ยในประเทศไทยเรามี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราก็บอกว่าเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยก็จริงนะแต่ถ้าเทียบทั่วโลกเราเป็นส่วนน้อยที่สุดของในหลายๆศาสนา แล้วเราเป็นศาสนาพุทธบางคนเป็นศาสนาพุทธเพียงแต่ว่าเราเป็นตามพ่อแม่มา เราไม่ได้เข้ามาถึงความเป็นพุทธศาสนาจริงๆว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสอนอะไรกับพวกเรา ท่านเป็นทั้งแรงบันดาลใจ ท่านมีกุศโลบายเป็นนักปรัชญาที่เอาคำสอนต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ไม่จำเป็นว่าเราอยู่ในศาสนาพุทธต้องบวชเข้ามาในศาสนาอย่างเดียว เราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราก็สามารถนำเอาธรรมะเนี่ยไปเป็นแนวทางเป็นพลังใจให้กับพวกเราในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเราเป็นวัยทำงานหรือตอนที่เรามีครอบครัวหรือจาก